อีลูกหลาน แม่สิพาเฮ็ดสาดฮีดเตย สานสาดนอนพอขายก็ขายน้ำจะได้เงิน เท่านั้นตัว
เออ
นี่ล่ะเฮ็ดเตยสานสาด งานผู้เฒ่าบ่ได้เฮ็ดหยัง เฮ็ดแต่สาดพอได้นอน
อืม
เมียก็เศร้ามีแห้งก็เฮ็ดแล้วตามภาษาผู้เฒ่า จบ <laughs> หวัดดี
เฮ็ดแนวไหนล่ะบัดนี้นี่เฮ็ดไว้ฮีดไว้เฮ็ดหยังแนวนี่ยาย
ฮีดให้มันอ่อน ให้มันอ่อนมันนวลแล้วก็สานตากแดดมันก็นวลก็นุ่มก็นอนม่วน
เออ สานตากแดด ก็นอนม่วน
เออ
พอได้นอนเอากันก็ว่าไปขาย นั่นเฮ็ดแล้วจะเป็นแบบนั้นครับหอยอยู่หั่นนะครับเนี่ย
แล้วเอาจังสิแหละ
นี่เฮ็ดแล้วจะเป็นแบบนี้สาดนอน
เออ <laughs>
นะครับนะตอนนี้เพิ่นเฮ็ดแล้ว ขั้นตอนนี้เพิ่นบ่ทันได้สานเพิ่นนั่งฮีดอยู่
ท่านได้สานหีดอยู่ซื่อๆ
อ่ะบ๊ายบายท่านผู้ชมนะยาย
บ๊ายบาย
ฝากติดตาม
ติดตามแน่เด้อ
แม่ยายยาง
ยายเพ็ง
อ่า